สวัสดีสวัสดีนะครับผมอยู่กับยูนชาแนลนะครับผมวันนี้อยู่ที่ บ้านลันเต้หมู่หกนะครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะ อยู่กับรถ กระบะนะครับผม อี พี หนึ่งเรา ได้มาถ่ายแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาถ่ายเป็น อี พี สองนะครับ สัญญาว่าจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมสำหรับ เจ้ารถ กระบะ มาสด้าเครื่อง L เครื่องนี้นะครับผมมีเทอร์โบด้วยนะ วันนี้ก็ทำกระบะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมพ่นสีพ่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลัง ทำลวดลายนะครับผมกำลังทำลวดลาย เดี๋ยววันนี้สัญญาว่าจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเครื่องจะลั่นๆแค่ไหนนะครับ นี่ครับผมเจ้าของกำลังติด ลวดลายนะครับผมติดลวดลายเพื่อที่จะทำลาย สีขาวอันนี้ก็เป็นสีรองพื้นนะครับรองพื้น ปกติแล้วเจ้าของก็จะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน วันนั้นเรามาดูการเชื่อมข้างล่างนะครับผมวันนี้ก็เชื่อมแล้วก็ พ่นสีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง L Turbo นะครับวันนี้ ได้สัญญาทุกคนก็ ว่าจะมาสตาร์ทนะ อ่ะ ยี่บักเต มามาสตาร์ทให้ดูหน่อย นายช่างนายช่าง มาดูเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ช่างเปิดเครื่องให้ดูอีกทีนึงนะ อือหือนี่ครับ ดู เทอร์โบนะครับนี่เทอร์โบเครื่องอะไรนะเครื่อง L ป่ะ
แอล ดี
แอล ดี ยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทาง ทีมงานสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม ว่าเครื่องจะเงียบแค่ไหนนะ ซื้อมาในราคา หมื่นแปดพัน นะครับผมก็ต่อเติม เพื่อใช้งานนะครับผม โอ้นี่ครับเครื่องเงียบมากเลยครับ เครื่องเงียบ ไอ้ที่ดังแง้นๆนี่ น่าจะดังคอนโซลนะครับ นี่ครับเครื่องเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดังอะไรแง้นๆ อ๋อ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเหยียบดูว่ามัน ลั่นแค่ไหนนะครับ <laughs> แซง <laughs> โคตรแรงเลยครับ
Ở cái đâu á nào
สุดยอดเลยครับเหยียบติดขามากเลยเหยียบติดเท้าเขาเรียกเหยียบติดเท้านะครับ